เมื่อก่อนเนี้ยก่อนมันปรับเนี่ย เราลดไอ้ข้างบนเนี่ย ให้มันเหลือ40เพื่อจะเปิดความยากระดับถัดไปเห็นไหมความยากระดับถัดไปมันจะมีเพิ่มอีก5ช่อง เนี่ยเราปรับลดอันนี้เมื่อไหร่เนี่ย มันง่ายไปหมดเลย บอสยังไงก็ง่าย ถูกไหมเราไม่ต้องไปเอาเต็ม เพราะว่าไอ้ข้างบนสุดเนี่ย ข้างบนสุดที่เรากำลังจะปรับเดี๋ยวผมพูดก่อนแล้วกันนะว่าไอ้พวกเนี้ย ไอ้ที่มันมีรูปเนี่ยเป็นรูปพวกเนี้ย มันหมายความว่ายังไงนะครับผม อันนี้ก็คือพลังโจมตีหรือว่าอะไรเนี้ย เนี่ย สีแดงเนี่ยหมายถึงบอสฝั่งตรงข้ามนะฮะสีเหลืองหมายถึงตัวเรา อันเนี้ยหมายถึง skill หมายถึง skill ของทางบอส ซึ่งผมบอกก่อนนะ ตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมใช้แอปตัวนี้ แต่มันไม่สามารถเปิดกับการบันทึกหน้าจอได้ ผมใช้แอปแปลภาษา ซึ่งแอปตัวนี้มันที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้แอปตัวนี้เปิดแล้วก็แปลแล้วผมก็เล่น นะ เนี่ย คือผมใช้แอปตัวนี้นะ มันจะเป็นรอยเหมือนอันนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นรอยเหมือนอันนี้แหละ ไอแอปแปลภาษาเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างรอยแบบนี้เลย แต่ว่ามันไม่สามารถใช้กับอันบันทึกไอ้นี่ได้ ผมเลยบอกว่าตอนที่เขายังไม่ปรับเนี่ย เราลดตัวนี้ลงไปเนี่ย ให้มันทีแรกมันเป็นสีแดงนะ เนี่ยพอเขาปรับแล้วมันกลายไปเป็นสีนี้ เราปรับอันเนี้ยให้มันเหลือศูนย์เนี่ยเหลืออะไรเงี้ยความยากของบอสมันน้อยลงไปเลย ถูกไหมเราตีโป้งบอสตายเลย อ่ะแต่พอเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันกลายเป็นสีฟ้า <laughs> มันยากขึ้น ถึงคุณจะปรับยังไงก็ช่างบอสมันอิงกับ skill ของบอสมันไม่เหมือนทีแรกนะ อ่ะวิธีการปรับเนี่ยก็คือว่าเราต้องปรับให้มันมี40แต้ม เพื่อให้มันเปิดความยากระดับต่อไปอีก5ช่อง เห็นไหมฮะ ไออันเนี้ย สีแดงเนี่ยมันคือบอสนะ ถ้ามันเป็นรูปสีแดงเนี่ยมันคือบอสนะ มันคือฝั่งบอส ถ้ามันเป็นสีเหลืองมันคือเรา ณ เวลานี้ผมอ่านภาษาไอ้พวกนี้ไม่ออกหรอก ผมเลยบอกว่ามันงงมากอะไรมาก ผมอ่านไม่ออกจริงๆไงผมอ่านไม่ออกแปลไม่ออก แต่เวลาเล่นผมต้องเปิดแอปอย่างเดียว ถ้ามันบอกว่า อันเนี้ยคือการลด สมมุติว่ามันบอกว่าอันเนี้ยคือการลดไอ้นี่นะ ทักษะ เห็นไหม คุณเห็นไหม ทักษะนี่หมายถึงว่ามันลดทักษะของฮีโร่ สมมุติว่าฮีโร่ตัวนี้ ผมสมมุติเป็นกิลาฮานเลเวล60 ถ้าเราปรับอันนี้ลดลงไป สามอันเนี่ยของตัวเรานะ กิลาฮานจากเวล60 จะเหมือนกิลาฮานเลเวล45 จะหายไป15เลเวล เลเวล skill อะถูกปรับลดลงไปแล้วกันนะไอ้ที่มันมี1 2 3เนี่ยเห็นไหม ถ้าถามว่าเราลดลงไป3อันขนาดนี้นะก็คือฮีโร่สมมุติว่าเลเวล60เลยก็จะเหลือ45ผมก็เลยใส่พยายามใส่พวกนี้เข้าไปให้กับฮีโร่1อันมันเพิ่มทักษะเข้ามา1อันถูกไหมเนี่ยคือไอ้ช่องเนี้ยมันจะเพิ่มทักษะเข้ามา1อันหมายความว่าไอ้เนี่ย1อันเนี่ยเหมือนฮีโร่เนี่ยเลเวลของฮีโร่เนี่ยเหมือนกับ ฮีโร่5เลเวลเลยอะไรแบบนี้นะ ส่วนอันนี้ก็คือค่าการป้องกัน อย่างที่ผมบอกว่าสีเหลืองคือฝั่งเรา ถูกไหมสีเหลืองคือฝั่งเราสีแดงคือฝั่งบอส การที่เราจะปรับพวกเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าความยากระดับถัดไปเนี่ยมันเท่าไหร่มัน40เราก็ต้อง38ไม่พอ ถูกไหมเราต้องขึ้นไป40แต่ก่อนที่เขาปรับเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าไอ้ตรงนี้เป็น0เมื่อไหร่นะ ทุกช่องเต็มยังไงเราก็ผ่าน <laughs> แต่หลังจากเขาปรับแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณปรับยังไงอ่ะบอสก็อย่างยากอ่ะเราลองเล่นดู นะ อ่ะผมลองเล่นดู คือก่อนปรับเนี่ยเอาไอ้น้องเชมาปั่นยังผ่านเลย แต่พอปรับแล้วเนี่ยมันเล่นยากขึ้น นะผมงงมากนะโหมดนี้ปัจจุบันผมก็ยังไม่เข้าใจอันนี้ไม่ใช่ทิปไม่ใช่อะไรทั้งนั้นผมบอกเลยว่าณเวลานี้เนี่ยไอ้ที่ผมเล่นเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้ผมดูของเกาหลีโอ้โหตรงนี้เขามีรูปถ้วยทองมีอะไรเนี่ย แต่ว่าเปิด CC มาก็งงทีก็ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยอะไร นะฮะผมก็เลยต้องใช้แอปแปลภาษาแอปแปลภาษาก็ยังงงยังไม่เข้าใจเพราะเขาปรับมาเนี่ยบางทีมัก อย่างที่ผมบอกพอเราเลื่อน skill ปั๊บมันกลายเป็นสีฟ้าไปเลย ถูกปะ ทีแรกไอ้รูปเนี่ยมันสีแดงสีแดงหมายความว่าฝั่งบอสถ้าสีเหลืองหมายความว่าฝั่งเราถ้าเราปรับเข้าไปเนี่ยโอเค เราลดทักษะของเราเราลดพลังป้องกันของเราอะไรแบบนี้ถูกไหม อันนี้คือทุกคนเข้าใจถูกต้องหมดเหมือนกันทุกคนแหละ แต่พอเขาปรับแล้วมันมีสีฟ้ามีอะไรเข้ามาเยอะแยะเลย ไอ้ฟาร์มยากของบอสหายไปเลย ถูกไหมการที่ไม่รู้ภาษาเกาหลีโอเคมันก็ยากก็อย่างที่บอกนะมันก็ยากเนี่ย พอมันมีช่องขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก่อนที่เราจะปรับเนี่ยอย่างที่ผมบอกสีแดงคือฝั่งนู้นเนี่ย ถ้าเราปรับสีแดงพวกนี้ขึ้นไปเนี่ยแปลว่า skill ของบอสเนี่ยโหดขึ้นถ้าเราปรับสีเหลืองเนี่ยแปลว่าความสามารถของเราลดลง อย่างที่ผมแนะยกตัวอย่างเมื่อสักครู่คือ ทักษะของฮีโร่ปะอันนี้พลังป้องกันของฮีโร่เรายิ่งกดไปถึง10เนี่ยพลังป้องกันของเราก็ลดลงทักษะเราก็ลดไป3ทักษะ ถูกปะ เนี่ยอย่างเงี้ย เราดูว่าถัดไปมันใช้80มันถึงจะเปิดอันเราก็ต้องไปปรับจาก37ให้เป็น80เพราะเราได้40มาแล้วมันมีเพิ่มเข้ามาใช่ไหม เราก็ต้องไปปรับก่อน เนี่ยเราก็ไล่ปรับไปเต็มเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลด อย่างเงี้ย แต่อย่างที่ผมบอกนะพวกนี้ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมแปลไม่ออกแต่อย่างที่ผมเข้าใจ ได้เนี่ยก็คือว่า ช่องแรก เนี่ย เป็นโจมตี ถูกปะอันนี้มันกลายเป็นสีเหลืองเลยเป็นของเราเลยเพราะว่าบอสเนี่ยถูกปรับ ความยากเพิ่ม ลงไปแบบเนี้ยทีแรกมันผ่านเลยนะทีแรกถ้าไอช่องนี้มันเป็นศูนย์เนี่ยไอตอนก่อนปรับเนี่ยมันให้เราผ่านอัตโนมัติเลยนะ เราก็ไม่รู้อันนี้มันเพิ่มอะไรเข้ามาเนี่ยกดหนึ่งเนี่ยแต่ว่ารู้ว่าเป็นฝั่งบอสเราก็ไม่เอา อะไรแบบนี้นะก็เนี่ย อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้เพิ่มเข้าไปเอา82ละ เอา82นี้เราก็ไปหารถสีแดงก่อน อ่ะอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ปรับใหม่ เดี๋ยวเอาตัวฮิวออก เพราะดูแล้วตัวฮิวตัวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาตัวฮิวออกแล้วก็ใส่ไดอาน่าเข้ามา แต่รอบแรกอ่ะที่ไอที่ผมเอามาเล่นเนี่ย ผมเอาไอ้น้องเชมาปั่นยังผ่านเลย <laughs> นะ มันก็โอเคนะ อันนี้ผมว่า ใครเข้าใจก็คือหลังไมค์อธิบายหรือว่าอะไรก็ได้แต่ที่ผมเล่นเองเนี่ยผมก็เข้าใจ ตั้งแต่ตอนแรกที่เกมยังไม่ปรับมานะแต่พอหลังจากเกมปรับมาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่างงมากแล้วก็ไม่เข้าใจนะยังไงก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าความยากของบอสหรือว่าพลังโจมตีของบอสที่เราปรับเนี่ย เราปรับไปแล้วแต่ทำไมบอสเนี่ยมันยากเหมือนมันอิง skill อื่นมันเหมือนมันไม่ได้ลดเลยมันก็ตีแรงของมันเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างพลังโจมตีของบอสทุกตัว เหมือนเราไม่ได้ปรับเลย ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ก็ไม่เข้าใจ พอสัปดาห์ใหม่เนี่ยผมก็เลยคราวนี้ผมก็เลยไม่เล่นเลยพอสัปดาห์ใหม่เนี่ยผมก็เลยลองมาดูนะ ลองมาศึกษาดูมันก็เหมือนเดิมอ่ะ สรุปแล้วไอ้เกจที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันบั๊กหรือเปล่าหรือว่ามันปรับลดไปแล้วมันก็ไม่ลดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้ผมไปอัพไอ้เจ้าเลน เลนเขาเรียกอะไรนะเลนฟ้านะ ผมไปอัพเจ้าเลนฟ้านะก็คือ มันต้องใช้นะยังไงมันก็ต้องใช้เจ้าเลนฟ้าเนี่ย แต่ยังอัพไม่ได้เต็มที่นะ อันนี้นะ คือผมบอกก่อนอันนี้ไม่ใช่ทิปนะไม่ใช่อะไรผมมาลงเนี่ยคืออันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจถ้าใครเข้าใจอะไรก็หลังไมค์แนะนำอะไรผมก็ดูเทพเกาหลีอย่างที่ผมบอกอ่ะเปิด PC ผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยพอเราเปิดระดับ80มาแล้วถูกปะ อันเนี้ยความยากถัดไปมันก็ต้องการ120เข้ามาอีก4ช่องเราก็ต้องไปเพิ่ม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 พวกเนี้ยถูกปะสมมติว่าเราเพิ่มไปหมดเนี่ย เราก็เพิ่มครับอันนี้คือสีเหลืองนี่คือรถฝั่งเรานะ สีแดงคือ ของบอส เรา120สมมุติว่าผมเอาไอ้ skill ล่างผมก็ไม่รู้อะไรผมลดลงไป อย่างนี้นะ เลนฟ้าผมใส่ไปก็ไม่ผ่านละ แล้วต้องเปลี่ยนเป็นแผนเลยนะวิ่งไวตีไว <laughs> ไม่งั้นหนีไม่ทันบอสนะ120เพื่อเปิดต่อไป แต่ว่าระดับนี้ขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้ไอ้เลนฟ้าอยู่แล้วเลนฟ้าผม ยัง ต้องมาโคนะ เพราะผมเองผมจะเป็นคนที่แบบว่า200เนี่ย200ถึงจะมาโคทีนึงนะ ต้อง มาโคขวดมาอัพอีกนะ ต้องใช้เวลา แต่ยังไงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะคุณต้องไปใช้แอปแปลภาษายังไงคุณต้องใช้แอปแปลภาษาแน่นอนไอ้โหมดอันเนี้ย นะเพราะว่ามันเพิ่มการเข้าใจของคุณนะเนี่ยอย่างผมใช้แอปนี้แต่มันไม่สามารถเปิดพร้อมกันกับ ตัวบันทึกหน้าจอได้ นะ อันนี้ผมยังใช้แอปแปลภาษาเลย แทบทุกอันนะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เพิ่งมาลีกนี้เองเนี่ย พวก พอเริ่มไม่ได้35แต้มเต็มผมก็พักแล้ว รอให้เราตกลีกก่อนค่อยเล่น เพราะยังไงโอกาสที่เราขึ้นไปข้างบนยากถ้าข้างบนมันเล่นทุกนัดนะเพราะเราเก็บแต้มแค่35แต้มแค่3